สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ในช่วงระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรานะคะก็จะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีเพื่อให้คุณได้ฟังเป็นไกด์ไลน์ ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถนำเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นจากดาวใหญ่ ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเองนะคะ ที่ได้ทำการโคจรมาทับลัคนาราศีเกิด แล้วก็ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีด้วย ดาวพระราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวธาตุลมนะคะ พอโคจรเข้มแข็งแบบนี้เนี่ยจะส่งผลเด่นในเรื่องของไอเดีย ความอิสระการมองการไกลหรือในแง่มุมของการทำงานเกี่ยวข้องกับสายบันเทิง ออนไลน์หรือต่างประเทศนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะ ในระยะนี้ชาวกุมท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะมีมุมที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทน หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรีโนเวทการซ่อมแซมบ้าน ธุรกิจภายในครอบครัว การที่คอยจัดสรร organize อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะส่งผลดี เกี่ยวข้องกับการขายรถขายที่ทางนะคะ หรือโรงแรมอพาร์ตเมนต์ อันนี้จะมีผลดีมากๆต่อชาวลัคนาราศีกุม เป็นช่วงจังหวะที่ธุรกิจการงานของคุณจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะ และข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือ ผู้ใดที่กำลังมีความคิดอยากจะเปลี่ยนงานหรือมีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำ มีเกณฑ์จะได้เริ่ม มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน support จากคนในครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์ค่ะ คือชาวลัคนาราศีกุมเวลาที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไร คุณจะไม่ค่อยโดดเดี่ยวเดียวดายนะ คุณจะมีผู้รู้ คุณจะมีคนที่คอยมีเอ่อประสบการณ์ คอยชี้แนะแนวทางเรื่องราวดีๆให้กับตัวคุณค่ะ นะคะ อันนี้ถือว่าโดดเด่นเลยนะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเปลี่ยนงานได้หางานใหม่ได้ มองหาลู่ทางใหม่ๆให้กับตัวเองได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นั่นก็คือให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา การเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน กับหัวหน้างานเจ้านาย ลูกค้า ลูกน้องบริวารใดๆก็ตามแต่นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นหลุดพูดคำพูดที่แรง หลุดพูดคำพูดที่ไปกระแทกใจของผู้ฟัง ด้วยความที่คุณมีความอารมณ์ร้อนใจร้อนหัวเสียง่ายโมโหเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะส่งผลเสียได้นะ มันไม่ได้มีผลดีนะ เพราะฉะนั้นพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองสักหน่อยนะคะ สิ่งที่ส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเลยนะคะ ในระยะนี้เนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ งานครีเอทีฟ งานฟรีแลนซ์นะคะ จะมีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณ ลูกค้าจะยอมรับและเชื่อมั่นในผลงานของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมสามารถที่จะ มีความเติบโตทางด้านการงาน เพราะว่าลูกค้าที่ใช้งานใช้บริการของคุณเนี่ยเขามีการบอกปากต่อปากทำให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วย ส่งผลดีต่อด้านชื่อเสียงให้แก่ตัวคุณด้วยนะคะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินนะ ชาวลัคนาราศีกุมสิ่งที่ส่งผลโดดเด่นเลย คือคุณจะมีรายรับจากรายได้เสริมค่ะ จะมีจ็อบสองจ็อบเสริมจ็อบพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ นี่คือจุดเด่นของคุณเลยนะ ชาวลัคนาราศีกุมไม่ติดขัดค่ะ เกี่ยวกับด้านการเงินการทอง แต่สิ่งที่เป็นผลเสียต่อดวงชะตาของคุณในแง่มุมของการเงินเลยคือ ชาวกุมมักจะใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ค่ะ เพราะดาวพระราหูเนี่ยโคจรมาทับเนื้อทับตัวเนี่ยมันทำให้คุณมีความฮึกเหิม มีความหลงระเริงเกิดกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมีใช้ของที่เกินจำเป็น ใช้แกดเจิตหรูๆ อะไรอย่างเงี้ย ซื้อของแบรนด์เนม มันจะมีอารมณ์เนี้ยเกิดขึ้นในดวงชะตาค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินที่มากขึ้น คือแบบเหมือนกับว่าคุณมองว่าคุณหาเงินได้ได้มากอ่ะ คุณก็เลยมีการใช้จ่ายมากตามไปด้วยประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีหนี้สินนะ สมัยก็มองว่าถ้าคุณหาเงินได้มากเนี่ย ก็ควรที่จะเจียดเงินบางส่วนไปตัดหนี้ไปโปะหนี้ไปชำระหนี้ หรือควรจะมีการคุยกันเจรจาขอผ่อนผัน หรือขอโอกาสต่างๆนานาในการจัดการการเงินของตัวเอง ให้มันคล่องตัวขึ้นได้มากนะคะ ในช่วงนี้นะข่าวดีลำดับต่อมาเกี่ยวกับด้านการเงินการทองก็คือ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคลาภฟลุกๆเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะโชคลาภจากความฝันโชคลาภจากของเก่า โชคลาภจากเรื่องเก่าๆ โชคลาภจากคนตาย ทะเบียนรถเก่า เลขทะเบียนบ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีมุมเด่นต่อดวงชะตาของคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะในระยะปากหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่ความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงที่ต้องประคับประคองอารมณ์ค่ะ มันยังไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นนะคะคือชาวลัคนาราศีกุมตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะที่มีความรู้สึกหึงหวงหวาดระแวงวิตกกังวลไม่มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะคู่ของเราเนี่ยจะไปทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเอ๊ะเขาเดินทางไปไกลเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่าคุณอาจจะมีความกังวลเหล่านี้เกิดขึ้นในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะส่วนชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่โสดอยู่ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่ถูกใจ ผ่านการเรียนผ่านการทำงานและที่สำคัญนะชาวกุมมีโอกาสได้เจอกับคนทางไกลได้เจอกับคนผ่านทางออนไลน์ได้เจอกับชาวต่างชาติคนแปลกหน้าไปเลยนะคะเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนไปเจอกันในสถานที่ใหม่ๆแล้วก็เกิดความรู้สึกดีต่อกันคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ถือว่าในมุมของคนโสดเนี่ยยังเป็นไปได้ดีอยู่นะส่วนคนมีคู่อาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยค่ะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในมุมของสุขภาพกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีกุมให้คุณระมัดระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร นะคะกระเพาะลำไส้การทานอาหารดูให้ดีนะอย่าพยายามอย่าพยายามเลยเวลานะคะพยายามทานอาหารให้ตรงเวลานะแล้วก็อย่าทานอาหารรสจัดจนเกินไปช่วงนี้มันจะมีอาการปวดท้องเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งบางคนมีอาการจุกเสียดแน่นบางคนแสบกระเพาะบางคนแสบหน้าอกนะคะก็ต้องดูให้ดีสำหรับผู้หญิงนะคะถ้าในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดท้องได้บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะคะซึ่งบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ปวดนะแต่ในระยะนี้บางคนก็มีอาการปวดมากขึ้นนะคะใครที่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับช่องท้องก็สามารถไปตรวจเสริมเพิ่มเติมกันได้นะ สิ่งที่ส่งผลโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคุณจะได้จัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี่คือสิ่งที่โดดเด่นอย่างมากบางคนได้จัดการเกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะหรือว่าซื้อขายบ้านซื้อขายรถนะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการโอนโฉนดนะคะมีคุณพ่อคุณแม่มอบที่มอบทางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นจุดเด่นของคุณอย่างมากประการต่อมาที่เป็นจุดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติคนในครอบครัวจากเพื่อนสนิทอย่างคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงจะมีบุคคลใกล้ชิดใกล้ตัวที่คอยให้การ support คุณดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องพึงระมัดระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกุม ความใจร้อน อารมณ์โมโห ความคิดวู่วาม มันจะส่งผลเสียต่อคุณนะ บางทีทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไป หรือทำอะไรแล้วคุณไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีเนี่ย มันจะส่งผลเสียในระยะยาว เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของความใจร้อน อารมณ์ร้อน ปากไว พูดไว ตรงนี้นะคะ ต้องดูแลให้ดีค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ